สนธิค่ะ ลำสนธิพร้อมแล้วขึ้นเวทีเลยนะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะคะ ตำบลกุตตาเพชร อำเภอลำสนธิค่ะ คุณมนัสกลิ่นนวลนะคะ
เพลงช้าเพลงเร็วไปแล้ว
พร้อมแล้วนะคะกับบทเพลง คนจนที่เธอ เมินค่ะ เชิญเลยค่ะ
ใจ เถิดนวลน้องของพี่หากชายไหนใครเขาดี สุขีของนวลน้องเจ้า ชาตินี้พี่จนพี่เป็นคนอาภัพอาเผาจนเงินทองมนมองเศร้า ถึงคราวหญิงเจ้าเหมือนมา ลืมเถิดความหลังครั้งก่อนเปรียบเราเหมือนตัวละครบทประยอนของเราเขาสร้าง เชิดชายให้พอสุขเถิดหนอพี่ขอหลีกทางลืมคืนวันเคยฝันสร้างสร้างทางสวรรค์อภัย แม้นพี่ลำเค็ญ ยากเย็นมันชื่นยากจนอนาถาน้ำตารินตก น้องอย่าหยิบยกน้ำใจ อกพี่คืนคม ขอทนละทมมองไม่ ชาตินี้บุญน้อยเกินไป เกิดชาติใหม่ขอให้สุขสม ความเจ้าที่มองไม่สิ้น ต้นใจฉันเป็นนากิน ของกินจะเหลือคน เอาโหสิกรรมที่เจ้าทำให้ช้ำอกตรมชายใจเดียวยอมฝืนทนเพื่อน้องสุขสมฟ้า ใจ แม้นพี่ลำเพ็ญ ยากเย็นน้องชินยาจกอนาถา น้ำตารินตก น้องอยากหยิบจกน้ำใจ อกพี่คืนคม ขอทนละทมมองไม่ ชาตินี้บุญน้อยเกินไป เกิดชาติใหม่ก็ให้สุขสม ความเจ้าที่มองไม่สิ้น ผมใจฉันเป็นอาจิน ก็กินจะจนเหลือคม เอาโหสิกรรม ที่จะทำให้ช้ำอกตรมชายใจเดียวยอมฝืนคมเพื่อน้องสุขสมสา ใจ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ เชิญพวงมาลัยน้ำใจเลยนะคะ บนเวทีเลยค่ะ มอบพวงมาลัยได้เลยค่ะ
ครับ
เป็นอำเภอที่แปดแล้วนะคะ เชิญเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะได้เอาไปนับคะแนนด้วยนะคะ
คนดูเราแต่เราไม่เคยไปดู ปุ๊บ วนหาไม่เจอเลยขนาดนั่งดู ไม่ใช่เคยเปิดในโพสต์ พอเห็นโพสต์
เหลืออีกสามอำเภอค่ะ อย่าลืมนะคะ สติสมาธิอักขระนะคะ อารมณ์เพลงด้วยนะคะ บุคลิกภาพ น้ำเสียง ลีลาการร้องเพลงค่ะ
บอกว่าเป็นเพลงที่สามมันจะมี มันจะมีไหมพูดดีพูดดี ไม่ขาด ไม่ขาดนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับอำเภอลำสนธิด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อำเภอต่อไปนะคะ